พี่น้อง มาเบิ่งยายสินเฮ็ดอีหยังสวัสดีครับตอนเช้าๆ เฮ็ดหยังอยู่
ไปนั่งเก็บปลาปน
โอ้ปลาอีหยังนี่แก
ปากกา
ปลากาจะโตเหลืองๆเป็นจังมันดีแท้
มันเหลียว
โอ้นี่พี่น้องปลากานะครับต้มใส่ปลาแดกครับพี่น้อง ตัวเหลืองไอ้แม่เลย ป่นเฮ็ดหยังป่นกินซื่อๆนี่นะ
ปนใส่ซุป เหม็น
โอ้นี่นี่เพิ่นมีซุปของเพิ่นอยู่นี่เด้
ใส่ซุปเหม็น
ซุปเหม็นแปลว่าหยัง
เอา มันยังบ่ฮู้อีก
บ่แล้ว
เหม็นก็คือบักมี่นั่นล่ะ
อ๋อเหม็นแปลว่าบักมี่ซุปบักมี่ซุปบักมี่เขาใส่ป่นปลาพร้อมบ่
แม่น ใส่จั่งซั้นเนาะ
เอาเป็นสไตล์ใดเนาะนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวมากินนำกันเด้อ เดี๋ยวซอยอีแม่แกะปลาก่อนครับ
โอ้ยบ่เห็นหุ่งก็มาแก่แน่
โอเคโอเคเดี๋ยวแกะให้ เนี่ยแกะปลาปอกไข่ไข่ปลากานี่ เป็นแบบ ถ้าเปรียบเทียบกับเป็นไข่ปลา ที่ว่าแพงๆนี่ก็เป็นไข่ปลาคาเวียร์เลยเดี๋ยวนี้เป็นไข่ที่แซ่บแฮงครับเอา ให้โตให้โตไอ้แม่ไข่ปลาไข่ปลากา
บ่กินกินนะ
บ่กินกินเด้อ เออ
เอา
บ่
กินแล้วเจ้า อ๋อนี่ไข่ปลากาหากินยากเลยพี่น้องเอ้ย มันบ่ยาย
มัน
มันเลย แซ่บพี่น้องเดี๋ยวแกะปลาต่อก่อน เนื้อมันคักปลาพี่น้อง
ผมไม่ได้หยังมาสู่กิน
แซ่บ
บ่มี
ไปพี่น้องเสร็จพอดี
ห่วยไฟสิมอดเลยสิบ่ได้ขัวละ
ตำได้ทีนี้มาพี่น้องมาเฮ็ดป่นกันทีนี้เนื้อปลากาเฮาลงแล้วครับ เอาเผ็ดบ่ยาย
เผ็ดหลายมันก็กินบ่ได้เด้
เบาๆกันซะนะ เอาพริกครับผม ผงชูรสกระปุก ผงชูรสรุ่นใหม่
ใส่หลายหัวโล้นเด้อ
<laughs> โอ้โหหัวโล้นเลย น้ำปลาแดกครับ น้ำปลาแดกน้ำปลาแดก นี่ ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งก่อน เฮ็ดจั่งนี้มันก็เข้ากันแล้วพี่น้องพอมันป่นใส่กับ ซุปบักมี่เนาะซุปขนุน ชุบนะ ใส่ซ้ำนี่เด้
เอามีลงใส่นี่ล่ะ
ผมมีบ่ที่นี่
ตำตัว
อ๋อโอเค
มันมาสินวล
มีครับผมลงไปเลย ผมมีสุกบางขึ้นนวลเหลือง
นี่มันแก่
โอ้เสียงโคกนี่เป็นเอกลักษณ์อีหลีว่ะ <laughs> โคกเตี่ย
เอาเกลือสดเอาเกลือสดใส่จักหน่อยนี่เด้อจังเข้มข้น
แบตเหลือตั้ง 50เดะ
เอาเกลือสดใส่จังหน่อยบ่
อืม
โอเค ใส่เกลือสดจังหน่อยเอาต่อไปครับผมใส่งาครับ แม่กลัวงาตำไปแล้วนี่ แล้วก็ ต้นหอมกับหอมใบเปรย์ครับ เกลือสด ใส่หน่อยหนึ่ง
อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวมันจะเค็ม
ยุบเดียว นี่ครับสำเนียงกะทิตำให้เข้ากันกันเลยโอเคเลย เดี๋ยวซิมรสเบิ่งเนาะเดี๋ยวตำเข้ากันก่อนครับ โอเคเสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวซิมก่อนตัวนี้ เชิบไปให้ผู้เชี่ยวชาญของเราซิมเจ้าของต้นฉบับ หยิบเอาหยิบเอา มับเขาให้เป็นยังไงครับผม
หืม ตักออก
ตักวัก ได้เลยนะ ป้าอะไรวะ
พอเลยอ่ะ
เออ
โอ้แซ่บ
แซ่บอีกแล้ว
ไม่ มากินสิ
เอา ไปพี่น้องตักใส่จานเขาเถอะนี่เดี๋ยว โอ้เป็นก้อนดีครับ คุณนะ โอ้เป็นตะกินตัวเลย ซุปบักมี่สูตรยายสินพาทำครับผมไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ ขัวลาบให้แม่ก่อนพี่น้อง ลาบปลาหมู่บ้านเพนลาบปลาแซ่บแซ่บเบิ่นบ่ขัวให้ก็บ่ยอม ขัวให้ฮ้อนหอมๆเนาะ แช่ตู้เย็นไว้ครับเฮ็ดแต่เมื่อวานแล้ว กินกับปลานี่แหละจัง บ่มีพิษมีภัย บำรุงสายตาบำรุงสมอง
กินเนื้อก็กินหลายๆปานใด
เนี่ยก็คาคอติดคอ โอ้หอมของเพิ่นสิล่ะ ไปขัวแล้วไปกินนำกันครับ นี่ครับผมหมกปลาครับผมอุ่นหั่นนี่เฮ็ดตั้งมื้อวานแล้วล่ะ เป็นหมกปลาใส่หมูเด้อพี่น้องเคยกินอยู่ดอกไอ้ยุ้ยเฮ็ดครับ ก็เสร็จแล้วซุปบักมี่ ขัวลาปลาให้แม่แล้วครับผม อันนี้ก็เป็นแกงจืดครับผม ผลไม้ก็มีบักโม่ครับผมกับบักม่วงเนาะไป แซ่บๆ มาเด้อมาเด้อ เอา <laughs> โจจีนได้ดีสิเอิ้นหรือบ่เอิ้น
เอาก็ได้เอิ้นน่ะสมบัติ
เอาจะเอิ้นแล้วเนาะ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำยายศิลป์เนี่ย
จะเอิ้นแล้วสมบัติ
ทุกคนทุกคนเด้อ
เออสุผู้สุคน มานั่งแนมกล้องอยู่ดิเอาจัดการซุปบักมี่คือว่าเสียบคักเสียบแน่ทีเดียวนี่
กินเบิ้งว่าบ่เชื่อ
ไม่ได้เขาเตรียมอีกบ่พอผู้กินดอกเถอะเบิ่งเด้อเพิ่นสิกินหมดบ่เด้อพี่น้องก็เบิ่งเด้อเอามื้อนี้เพิ่นสิหมดบ่ย้านว่าบ่อิ่มเพิ่นว่าเดี๋ยวมาเพิ่มอีกติ๊บหนึง ที่ เช้านี้มีข้าวสองติ๊บนี่ล่ะถ้ามื้อนี้ก็หมดเลย ลูกชิ้นกินเสียบ นี่แหละครับซุปบักมี่สูตรโบราณของอีแม่ เป็นผู้กำกับเด้อซุมื้อนี้ แก นี่เรา เออง่ายเดี๋ยววะ ไปเด้อ มามามา โอ้ยมะเผาบักยางคักเลยมื้อนี้ ซุปบักมี่ลาบปลาหมกปลานะ ซิมก่อนจะเพิ่มไป
โอ้มีหอนหมกปลา
แม่นี่หมกปลาใส่หมูแซ่บๆ มาคำใจใส่อีกแล้ว นะ
นั่งกันไหนสัน
เออนั่งดีๆงามๆเหมือนเนาะ
นั่งอยู่ไม่ได้
คุณสตรีลาวเอ้ยไม่ใช่คุณสตรีไทย พี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน ปลาสมพันไว้เลยตัวนึง
จ้า กิน กิน
ซุปบะหมี่ สูตรโบราณ
เอ้ยเอาหยัง
คำใหญ่ๆเด้อคุยใหญ่ๆจังหน่อยหลายพี่น้อง
แม่ม
ตัวจริงคำโอ้ครับ
เขาก็จะไม่น้อยเนาะ
เขาจะเป็นหน่อยเนี่ย
แซ่บเลย
กินหลายๆไม่น่าแซ่บ
อันนี้อย่างนี้
ลาบปลาครับชิมเบิ่ง กินน้ำนี่กินน้ำปลากินก็ห่อหมกห่อหมกนี่ก็ห่อหมกปลาใส่หมู หอมก็ยังคุณอ่ะ ครับ อ๋อมันครับ ใส่แบบที่หอมด้วยนี่
หมกปลา
นั่น มามาไม่นั่ง เมื่อกี้ข่าวเศร้าเร็วๆกับข้าวบักหลายเรื่อง
มาค่ะแม่ มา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 
ด่วนเลยด่วนเลย
อืม ครับ
จับคนงานเลยมา ให้นางกินเที่ยงห้องกิน ฮะ ก็เดี๋ยว
ยังหมดเสาว่าให้แล้วกินเที่ยง
บ่กินยากจะไม่โน่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมันจะเจ็บกินหาวต้อง
มาขับรถคลิปเหรอ
โอ้หมดอีหลี เหลือแล้วนะ คำโอ๊ะๆเลยนะยายนะ นี่จะสิงคำโอ๊ะๆแล้วพี่น้อง แตงพี่น้องแตงโมหวานหวานแตงโมพี่น้องปลูกด้วยนี่ถุง20 บาท
น้องแก
กระบวน
เอามาขายอีกแล้ว
แม่มันแตงโมเพิ่นมาเรื่อยๆจ้ะ
มันสิไปถึงแตงโมไป คือตลาดว่าเป็นตะกินหรอก
อืม
หวานครับ
นั่นแหละ
ยาหลาย
อืม
ยาหลาย ยังไงยุ่น
พ่อบอกอิ่มบ่
ของเขากำลังมามือนี่ล่ะ ก็เห็ดน้อยๆนึง บ้านนี้ เขาจะติดแอร์ไปอันนี้ให้เขาน้อยๆนี่นะบ้านไอ้
บ้านเพื่อนบอก
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ไหม
อ๋อ
กันห้องเขาน้อยเดียว เขาสิติดแอร์บ่มีห้อง
บักม่วงครับ
พอกันห้องให้เขาเขาก็สิเอาสร้างมาติดแอร์ค่ะ เป็นผู้สร้างให้ผู้อื่นสิบ่มีงานทำ นี่ไงเป็นสร้างแอร์
โอ้อิ่มหมดเลยนี่ ใส่น้ำครับ ลำดักเลยเงยหน้าเนี้ยกินน้ำ ก้มเงยหน้ากินน้ำเลย อิ่มบ่เนี่ย ยังไม่อิ่มอ้าวบ๊ายบายสวยเร็วพี่น้องถ่ายอยู่
บ๊ายบาย
กินน้ำบ่บ๊ายบายครับขอบคุณแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยเด้อ
เออ